Morning
วันหนึ่ง
กับข้าวฝีมือพ่อบ้านนะวันนี้
อืมวันนี้ทำมุงมิงมาก ไข่เจียวเนย
โอ้
หอมที่โรยๆนี้ไม่ใช่อะไรนะ ลืมใส่ <laughs> ก็เลยมาใส่ข้างบนเอา
เอา อ๋อ
แล้วเก็บมะเขือเทศมาแดงแล้ว หวานนะออกหวานนะเนี่ย
อืม เอ
ก็ไก่ทอดที่เหลือในตู้เย็น
เมื่อเช้าอยู่แต่ในร้านนะคะ ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก พ่อบ้านตอนนี้ ทำไอตัวสแลนเขียว ตรงนี้เขาทำน่าจะเป็น แกลบหมักนะคะ เท่าที่ดูเนาะ <laughs> ไอ้นี่หายไปแล้ว ผ้าใบ เมื่อวานนี้ยังมีที่เป็นบังแดดอยู่เลยนะคะ ไงพ่อบ้านทำอะไร
มา มาได้เวลาพอดี
ทำไมอ่ะ
ช่วยยกไม้นี่หน่อย
ยกไปไหน
ย้ายไอ้ไม้นี้ไว้ตรงไว้ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็จะเดินสายน้ำข้ามฝั่ง
เดินสายน้ำเลยเหรอ
อ่า
ว้าว
ข้ามฝั่ง อ้างลง ปล่อยสวนมานานมากๆเลย ก็หญ้าก็ยังไม่ค่อยได้ตัดนะครับ แต่ว่าเรา ทำแปลง ผักเวลาให้เป็นระเบียบนะครับ แล้วก็ ปูพรมมาแล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง ก็ต้องจัดให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ที่ยกมากับปลายเมื่อกี้นี้นะครับ เอามาเป็นเหมือนซุ้มตรงนี้เลย นี่นะครับ ก็จะอยู่ข้างตรงนี้ แล้วก็ก็จะดึง น้ำที่เราติดเคยติดตั้งปั๊มไว้นะครับ ลากสายมานี่ แล้วก็จะต่อสปริงเกอร์น้ำฝอยให้กับ แปลงผักของเรา หลายๆแปลงเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่มันที่เคยทำมาจากที่ขอนแก่นนะครับ มันจะไม่ค่อยเหมือนกันเลย ที่นี่คือแดดจะร้อนร้อนจัดมากๆนะครับ ช่วงกลางวันนี่ร้อนสุดๆเลย เหมือนกับว่าผักเราทนไม่ค่อยได้นะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำน้ำฝอยให้ให้น้ำวันละสามครั้งแล้วกัน แล้วก็ เอ่อใช้สแลนช่วยด้วยนะครับผม ถ้าฝนตกแล้วก็ปิดน้ำนะครับ ส่วน ถ้าแบบวันไหนร้อนจะจัดเราก็เปิดให้สามเวลาเลย แล้วก็เดี๋ยวขนของ พวกเศษๆมาเก็บไว้ที่นี่ก่อนนะครับ เผื่อจะได้ใช้ประโยชน์ เพราะที่นี่เรายังไม่ได้ใช้งานเนาะ อ่า
ก็มาถามว่า เอ๊ะ เห็นตอนนั้นเราปรับปรุงกระท่อมจะทำนู่นทำนี่ทำเป็นคาเฟ่ตอนนี้
อ่า
ไม่ทำแล้วเหรอ เออคำตอบก็คือ ถ้ามาทำตรงเนี้ยค่ะ มันจะต้องลงทุนมากกว่าที่ใต้ถุนบ้าน ก็คือเราจะต้องเดินไฟด้วยเตรียมน้ำเตรียมอะไรทำหลังคาหลังคาที่เห็นเนี่ยก็คือมันรั่วนะ
อ่า ใช่ ต้องรื้อหมดเลยนะครับ มันจะเหลือแค่โครงสร้างปูนอะผนังกับเสาอะแค่นั้นน่ะ
ใช่ ต้องลงทุนมากพอสมควร ขนาดว่าอันนั้นน่ะลงทุนห้าหมื่นแล้วนะ
อ่า
อันเนี้ยก็น่าจะสูงพอสมควรเลยค่ะ เราต้องมีแอมมีหม้อหม้อเขาเรียกว่าอะไร
อ่าก็
เอ่อ safety cut อะ
ก็ชุดไฟนั่นแหละ มีชุดไฟหรือมีอะไรต่างๆนานา
ใช่ใช่
ต้องทำห้องเพิ่มอีก หน้าต่างอะไรก็ปลวกเอาไปกินหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนไปทำตรงนั้นแทน คือเหมือนเป็นใต้ถุนบ้านด้วย มันก็อุ่นใจนิดนึงตรงที่แยกออกมาจากที่บ้านเนาะมันก็ห่วงนู่นนี่
อืม ใช่ แต่ในความคิดของเราอ่ะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วง คือโซนเนี้ย ไอ้บ้านกระท่อมเนี่ยกับโซนรอบๆเนี่ย เราอ่ะอยากจะทำเป็น เป็นลานแคมปิ้ง แล้วก็ให้อ่าเพื่อนๆมาเที่ยวอยู่แล้ว อืม แต่พูดถึงว่านั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราเติบโตไปเรื่อยๆดีกว่า
ค่ะ ค่อยๆพัฒนาไปเนาะแล้วก็ตรงนี้เห็นว่ามี
เนาะ
plan จะทำเป็นที่พักด้วยนะ โฮมสเตย์ใช่ปะ
อ่าใช่ ถ้าเป็นที่พักก็จะดีนะ เพราะว่ามันเป็นแบบอาคารอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วถ้าทำให้เป็นทรงแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นซะหน่อยนี่คงถ่ายรูปสวยน่าดูเลย
เออ
นะ <laughs>
นั่นแหละ ก็เป็นแผนที่คิดไว้นะครับผม ตอนนี้ก็ ทำเท่าที่ทำได้ แล้วก็ให้มันเป็นแบบ ดูเป็นระเบียบมากขึ้นดีกว่า เอ่อ เพื่อนๆมา อ่า กินกาแฟกันข้างหน้านะครับผม แล้วก็อาจจะมาเดินดู โซนแปลงผักสวนผักของเราบ้างก็ได้นะครับผมก็เพลินดี เอากาแฟสักแก้วหน่อยสิ เอา
ให้มาช่วยขนของสั่งกาแฟไม่มีจ่ายเงินด้วยเนี่ยนะ
เอา ก็
เมื่อเช้าก็กินไปแล้วแก้วนึงก็ไม่จ่าย
ได้ เทสไง เทส
นี่มาช่วยขนของแล้วก็สั่งกาแฟด้วยนี่เหรอ
ใช่ <laughs> เสียเหงื่อ เสียเหงื่อ เสียเหงื่อหน่อย
ก็ได้
พอมาเดินดูตรงนี้แล้วก็คิดนะครับ บางที เราไม่น่าเอาเงินไปจมกับ การขุดสระหรือว่า ถมอะไรแบบนี้เลยนะครับ พอทำมันก็ไม่จบอะ คือมันไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อย่างตอนนี้เหลือขั้นตอนก็คือการไถ ต้องการไถให้ตรง เอ่อ ตรงหลังกระท่อมเนี่ย พื้นที่ที่เราจะปลูก ปลูก เอ่อ ไม้ผลนะครับ มันเรียบ แต่ว่า ก็ไม่มีใครมาไถสักที ติดต่อ เอ่อ เจ้าเดิมไปก็ไม่ว่าง ติดต่อใครก็ไม่ได้ แต่ก็อย่างว่าแหละ เพราะว่าตอนนี้คือหน้าก็ทำนากันเนาะ ก็อาจจะไม่มีคิวว่างเนาะ แต่ เราก็รอนานมากแล้วนะ ตั้งแต่เราขุดสระแล้วอะ
ใช่ก็คือเหมือนกับ สิ่งเนี้ยเราทำเองลงมือด้วยตัวเองไม่ได้ก็ต้องรอต่อไป
ใช่
จำใจที่จะจ้าง
อืมสิ่งที่ทำได้ก็คือเตรียมต้นไม้ไว้ผมก็ย้ายลง เอ่อถุงถุงปลูกถุงใหญ่ๆนะครับเพื่อที่แบบให้มันโตเต็มที่แล้วเวลาที่เราลงดินน่ะมันจะได้โตเร็วเนาะก็ทำได้แค่นั้นนะครับ ก็ทั้งหมู่บ้านนี่มีรถไถอยู่สองคันใช่ไหม
ใช่
เออคิดดูแล้วกันครับ <laughs> ใครมีกิจการรถไถก็เอ่อมามาตั้งตัวที่นี่เลย <laughs> รับงานทุกวัน
แค่งานเรานี่ก็อาจจะได้ไปเยอะเลยอยู่นะ
เออเออ
เดี๋ยวไปชงกาแฟให้ อะไรอ่ะ
เปล่า
รู้สึกว่ามันไอ้นี่ไปนิดนึง เบิร์นไปนิดนึง
เหรอ
อันนี้ใส่แก้วเดียวกับ โกโก้กับชาเขียว
อืม ก็ไม่นะ
ไม่
พอได้อยู่
ไม่หมายถึง burn หรือว่าไม่ burn อ่า
ไม่ burn ไม่ burn
โอเคไหม
โอเคอยู่ ครั้งหน้าเดี๋ยวขอเป็น เอ่อ ขมน้อยกว่านี้แล้วก็ไม่หวานเลยดีกว่า จะได้กินประจำ
อืม จะได้กินประจำแหมตังก็ไม่จ่าย
เอ้า เราเปิดร้าน เดี๋ยวก็เบื่อ กินบ่อยๆเดี๋ยวก็เบื่อ
อืม ทำอะไรต่อไป
ก็เคลียร์โรงเรือน
อืม
แบบร่มหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะฝังเสา แล้วก็ต่อท่อ พี อี ไปเลย
อืม โอ้ เห็นมีนี่ด้วยฟักทองกำลังออกลูกค่ะ อืม เมื่อคืนก็ฝนตกเนาะวันนี้ไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลยนะคะ เนี่ยหญ้าก็ขึ้นเร็วมากเลยใช่ไหม เมื่อคืนฝนตกหนักด้วยเนาะ
ใช่
อืม มะม่วงเอ้ย <laughs> มะพร้าว โตเร็วๆเนาะมันมันเกิดใหม่เร็วอะ
อุ้ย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 แตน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 
โอ้โดนไหม
ไม่โดน
อ๋อ
ตายเลย
โดนต่อยนี่แขนปูดหน้าปูดเลยนะระวังด้วยปะ
มีสี่ตัว
เงาะนี่ก็อยู่ช่วงท้ายๆแล้วนะคะตัดแต่งกิ่งไปเยอะพอสมควรเลย ฝั่งด้านนี้ก็ มีที่เขียวๆที่เพิ่งเกิดใหม่ก็เริ่มแดงละ ด้านบนก็ มีลูกเล็กๆนะคะ ไม่เกินเดือนคงหมดละ ตอนนี้ไปกลับเข้ามาในร้านแล้วนะคะเดี๋ยวจะลองพาชมพาทัวร์ร้านเนาะว่ามีที่นั่งตรงไหนบ้างนะคะ ก็ด้านนี้เป็นหน้าทางเข้าเนาะทางที่ประตูรั้วนะคะ สามารถเข้ามาแล้วก็มาจอดรถข้างนี้ได้เลยหรือว่าจอดตรงนี้ก็ได้ถ้าเป็นมอไซค์ก็ขยับเข้ามาหน่อยได้นะคะ ถ้าเกิดที่จอดรถไม่พอก็สามารถจอดฝั่งนู้นได้เลยที่เป็นใต้ต้นมะม่วง พอเข้ามาปุ๊บ ก็ถอดรองเท้านะคะ ฝั่งด้านนี้จะมีที่นั่งสองที่ก็คือเป็นโซฟา สามารถมีเก้าอี้เสริมได้ตรงนี้ เข้ามาก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ตรงนี้เป็นบูธกาแฟ มีที่ชงเครื่องดื่ม มีถังน้ำแข็ง ส่วนโต๊ะนี้ตั้งใจจะไว้เป็นที่แพ็คของนะคะ ถ้าใครลูกค้ามาจะแพ็คของอะไรเงี้ย ซื้อกล่องมาก็เดี๋ยวเราจะแพ็คให้ตรงนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นเก้าอี้ไม้นะคะ นั่งได้ สองสาม คนก็แล้วแต่ <laughs> นั่งคนเดียวก็ได้นะ <laughs> ฝั่งนี้เป็นที่ติดสติกเกอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำช่อง YouTube หรือว่ามีเอ่ออะไรอะร้านค้าเป็นของตัวเองเนาะ ถือสติกเกอร์มาแปะไว้เพื่อโปรโมทก็ได้นะคะ เผื่อว่ามีลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาเขาเห็นจะได้แบบตามไปดู โอเค ส่วนด้านนี้ จะเป็นชั้นเทียนหอมนะคะ ไปขายเทียนหอมด้วย มี ตัวที่เป็นสูตร outdoor แล้วก็เป็นสูตร indoor อีกด้านหนึ่งเป็นเก้าอี้ไม้เหมือนกัน จะนั่ง สองสาม คนก็ได้ แล้วก็ด้านโน้นค่ะ เป็นที่ เก็บกล่องนะคะ เป็น สต็อกกล่อง มีเทปใสต่างๆ บับเบิ้ล อันนี้คือเราตั้งใจจะขายอยู่แล้วนะ ส่วนซุ้มกาแฟ ส่วนบูธกาแฟนี่คือเป็นตัวเสริมนะคะ ร้านนี้ตั้งใจจะขายกล่องพัสดุอยู่แล้ว ก็มีหลากหลายขนาดเลย จะซื้อเป็นแบบปลีกก็ได้ หรือว่าจะซื้อยกแพ็คยกมัดก็ได้เหมือนกัน ด้านในนี้มีที่นั่งประมาณหกที่ตรงไหนบ้าง ก็คือ หนึ่ง สอง นะคะ มานั่งด้านนี้ แล้วก็อีกสอง เป็นมานั่งด้านนู้น ส่วนโซฟาก็ได้อีกสองที่ หรือว่าต้องการโต๊ะเสริม ก็ข้างในนี้จะเป็นที่นั่งที่เจ็ดนะคะ ไป เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน ด้านนอกตรงนี้จะเป็นโต๊ะแคมปิ้งค่ะ ตรงนี้ได้อีกสองที่ เป็นเก้าอี้ไม้นะ แล้วก็มีเก้าอี้แคมปิ้งสำรองอีกสองที่นะคะ หนึ่ง สอง เมื่อกี้ข้างในเป็นเจ็ดและ ตรงนี้รวมเป็นสิบเอ็ด แล้วก็สามารถเสริมได้อีก เพราะว่าเรามีกล่องโต๊ะแคมปิ้งอีกหนึ่งโต๊ะสำหรับสองที่นั่งนะคะ ก็รวมแล้วประมาณนี้ค่ะ ไม่เกินสิบสองที่เนาะ <laughs> ร้านเล็กมาก เนี่ยค่ะ จุดจอดรถอีกที่หนึ่งที่บายบอกไว้เป็นใต้ต้นมะม่วงก็จอดได้เลย เดี๋ยวจะเอาต้นไม้อะไรมาวางด้านหน้านิดนึง ตรงนี้ปลูกทานตะวันด้วย แต่ว่าโดนเจ้าด่าง เอ่อ ขุดทับไปแล้วแถวนึงนะคะ เดี๋ยวต้องดูว่าน้องจะรอดสักเท่าไหร่ <laughs> ก็ทางเข้าด้านนี้ ถ้านั่งโซฟาสามารถมองเห็นสวนหย่อมตรงนี้ได้ด้วย แต่เดี๋ยวมีพัฒนาเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ ต้นไม้ไม่ได้มีแค่นี้นะ เดี๋ยวต้องรอพ่อบ้านว่างมาปลูกนะคะ อากาศวันนี้ค่อนข้างอบอ้าวเลยนะ ขนาดเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักไปนะคะ พอเช้ามาก็คือแดดแรงแต่เช้าเลย แต่ดูเหมือนมีเมฆครึ้มมาแล้ว ช่วงเย็นน่าจะตกอีก ก็วันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันเปิดร้านไปใช้ ประมาณว่าเป็นฤกษ์สะดวกเนาะ แปดโมงเช้าเป็นเวลาเปิดร้านนะคะ ก็เดี๋ยวมีญาติญาติมีเพื่อนๆคุณป้ามาร่วมด้วย เดี๋ยวเย็นนี้ปิดร้านแล้วจะต้องไปตลาด เพราะว่าต้องไปซื้อผลไม้ซื้อของไหว้อะไรต่างๆด้วย ตอนนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะ <laughs> ล่าสุดมารับของที่ไปรษณีย์ค่ะ อู้เต็มรถเลย มิน่าล่ะ คนที่ไปจะไปส่งไปรษณีย์เขาโทรมาบอกว่าพี่เอาไปไม่ได้นะ ให้น้องขับรถมารับเอาเองนะคะ แน่นมาก ดีนะตีไม่มาด้วย ไม่งั้นแบบไม่มีที่นั่งเลยต้องพับเบาะเองเลย ไปค่ะ กลับบ้าน กลับจากไปเอาของที่ไปรษณีย์นะ เช็ดกระจก <laughs> เงาวับเลย เดี๋ยวไปดูพ่อบ้านดีกว่าทำอะไรอยู่ข้างหลัง หิวข้าวไหม
ไม่ค่อยหิวอ่ะ
<laughs> เหนื่อยมาก
อืม
ทำอะไรต่อไป
ก็เดี๋ยว ตอกไม้ไผ่นี่ทำเป็นแนว
อืม
น้ำแบบมาจากข้างบนน้ำฝอย
อ๋อ น้ำฝอย ก็พาดตรงนี้มาเลยใช่ปะ
อืมข้ามจากฝั่งนู้นมาเลยเพราะว่าน้ำน้ำฝั่งนู้นเป็นเป็นปั๊มไง
อืม
แรงดันน่าจะได้ทั้งแปลงอ่ะ
ฝั่งนู้นเป็นปั๊มเนาะ แรงดันก็ได้หมดเลย
อ่า
โอ้ เพิ่งสังเกตดาวเรืองฝรั่งเศสของใบออกดอกแล้วค่ะ ดอกเขาก็จะเป็นสีประมาณเนี้ย เข้มๆ ด้านนี้มีพริกด้วยนะ แต่รกมากเลย <laughs> ไม่ได้เข้ามาในฟาร์ม ไม่ได้มาแบบ ถางหญ้าอะไร นานมากแล้ว เดี๋ยวเก็บพริกไปวันนี้มี เอ่อ ตำกระท้อนค่ะทุกคน เราจะทำตำกระท้อนสู่กิน <laughs> มาค่ะทุกคน พ่อบ้านปฏิเสธในการ รับประทานอาหารจานนี้นะคะ <laughs> จริงๆตอนนี้เวลาประมาณเกือบเกือบหกโมงเนาะ ป้ากินไหม
ชิม
อ้าวไหนบอกไม่กิน เกือบเกือบหกโมง มาขอกินเล่นก่อน
อืม
<laughs>
อืม ขอรู้ว่าเปรี้ยว
อ้าว กระท้อนค่ะ ตรงนี้มี ปลากรอบด้วย แล้วก็อันนี้เป็นแคบหมูนะคะ จริงๆต้องใส่กุ้งแห้งเนาะ แต่ว่าไม่มี มาค่ะทุกคน เรียกน้ำย่อยก่อนกินข้าวเย็น พร้อมแล้วค่ะ ชิมหน่อย อืม กระท้อนไม่หวานมาก ป้าเคยตำครกแรกแล้ว เอ่อ ตั้งใจว่า ทำเค็มเข้าไว้ให้มันตัดกับรสเปรี้ยวค่ะ ปรากฏว่ากระท้อนไม่เปรี้ยว ก็เลยกลายเป็นเค็มจัดเลย ครกที่แล้วเนาะ ครกเนี้ยทำพอดีละ หยด กินกับใบชะพูเข้ากันมากเลยนะ โอ้ยแซ่บ <laughs> เดี๋ยวกินโชว์คำสุดท้ายแล้วค่ะ จะปิด Vlog ไปด้วย การกินตำกระท้อนนี่แหละ ลืมโรยแคบหมูค่ะ ทำงานเหนื่อยๆได้กินอาหารที่ตัวเองชอบแล้วก็เป็นรสชาติที่ ชอบด้วย มันทำให้มีความสุขนะ